หนูไม่ได้เป็นคนทำค่ะ ตอนนั้นออกไปคุยโทรศัพท์
ไม่รู้ครับ ผมรู้แค่พลอยเมา
โอเค ในรูปนะคะทุกคนมันเป็นรูปที่พลอยโดนตีหัวด้วยขวด
กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเปิดแฟ้มดำ รายการที่จะพาทุกคนดิ่งลึกสู่คดีที่ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อน สวัสดีค่ะ ดิฉันมายมิน พิธีกรดำเนินรายการ และขอแนะนำให้รู้จักกับผู้ไขคดีในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้ำนะคะ ในชีวิตนี้ไม่เคยไขคดีมาก่อนเลยค่ะ ซึ่งค่อนข้างที่จะท้าทายสำหรับอ้ำเลย แต่ก็ไม่ว่าจะยากหรือง่ายเนี่ย อ้ำก็พร้อมจะสู้ค่ะ
และคดีในวันนี้คืองานปาร์ตี้วันเกิดของคุณพลอยค่ะ ในงานเนี่ยได้มีการทำร้ายร่างกายคุณพลอยเกิดขึ้น ไม่มีใครยอมรับว่าเป็นคนทำ แล้วก็ไม่มีใครเห็นว่าใครเป็นคนทำ ซึ่งหลักฐานเดียวที่มีอยู่ในตอนนี้คือกล้องดิจิตอลที่มีรูปถ่ายในงานปาร์ตี้ ซึ่งคิดว่าน่าจะเชื่อมโยงไปหาคนร้ายภายในงานได้ค่ะ และโจทย์ที่คุณอ้ำจะได้ในวันนี้ก็คือการตามหากล้องดิจิตอลที่เป็นหลักฐานเดียวที่จะเชื่อมโยงไปหาคนร้ายได้ หากคุณอ้ำต้องการความช่วยเหลือให้คุณอ้ำเคาะประตูสามครั้งนะคะ ทางเราจะส่งทีมงานเข้าไปให้ค่ะ ตอนนี้แฟ้มดำก็ได้เปิดขึ้นแล้ว ขอให้คุณอ้ำโชคดีค่ะ คิดว่าใครเป็นคนทำร้ายคุณพลอยคะ แล้วตอนนั้นอยู่ที่ไหนคะ
หนูไม่ได้เป็นคนทำค่ะ ตอนนั้นออกไปคุยโทรศัพท์
รู้ไหมคะว่าใครเป็นคนทำร้ายคุณพลอย
ไม่รู้ครับ ผมรู้แค่พลอยเมา
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในห้องแล้วนะคะ ซึ่งภารกิจของเราวันนี้นะคะก็คือตามหากล้องดิจิตอลค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหน นี่นะคะก็คือบรรยากาศในห้องค่ะ เราก็จะมาเริ่มหาก่อนเลย
เข้าไปในห้องแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็เริ่มจากตอนที่เดินเข้ามาเลยรู้สึกว่า มันไม่เหมือนงานปาร์ตี้เลยคือมันแบบ เคว้งมากๆค่ะแล้ว แล้วเราก็ต้องมาตามหากล้องดิจิตอลใช่ไหมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน คืออย่างนี้นะคะทุกคน คือเราหามันไม่เจอเลยเว้ย มันอยู่ตรงไหนมันสามารถอยู่ตรงไหนได้บ้างอะ คือเราแบบ หาทั่วแล้วอะ โอเคค่ะทุกคนเราไปขอคำใบ้มาแล้วนะคะคำใบ้ก็คือ เป็น สิ่งที่ใส่เสียงที่มีดนตรี ซึ่ง ใส่เสียงที่มีดนตรีคือตอนแรก เรามา เรามาตรงกีตาร์นี้เว้ย ซึ่ง เราก็เขย่าแล้วมันไม่มีอะไร หรือว่ามัน หรือว่ากระเป๋าวะ กระเป๋ากีตาร์ คือตอนแรกเรามาแล้วเรามาเล็งที่กระเป๋าแล้วแต่ว่า คือเราคิดว่ามันไม่ใช่ เราขยเราลองเขย่าแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะลอง เปิดกระเป๋ากีตาร์ เจอแล้วทำไมตอนแรกเราไม่ไอ้นี่วะ โอเค เราได้ทำไมแล้ว มา เดี๋ยวเราจะมา เปิดกล้องดิจิตอลกันนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างคะตอนที่กำลังหากล้องอยู่
เอาจริงๆคือ ตอนนั้นคือแบบว่าถอดใจแล้วอะเราหาไม่เจอจริงๆอะจริงๆตอนแรกอะเดินไปที่กระเป๋ากีตาร์แล้วแต่ว่าเราแค่แบบเขย่าเขย่าอะเราไม่รู้ว่ากล้องอะมันเบาขนาดนั้นด้วยเราเลยคิดว่าเอ้ยมันไม่มีหรอกแล้วก็เลยเดินกับวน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 ไปเรื่อยๆจนโอเคกลับมาทวนอีกรอบหนึ่งหยิบกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็ลองเปิดดูโอเคสรุปมีก็เลยแบบตอนนั้นคือโล่งใจละ นี่เราก็ได้กล้องมาแล้วนะคะ ก็จะมาดูกันว่าในกล้องนี้ มีอะไรกันแน่ โอเคค่ะเรา เปิดแล้วนะคะ คือ โอเค เอ่อ ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นไหมนะคะแต่ว่า พลอยโดนฟาดหัวด้วย ขวด ที่อยู่ตรงนู้นนะคะทุกคน เรา สรุปเลยกันนะทุกคนก็คือ พลอยน่าจะ โดน เอา ขวด เหล้า ทุบหัว
จากในรูปเนี่ยตอนแรกคุณอ้ำคิดว่าใครเป็นคนร้ายคะ
ตอนที่เห็นรูปครั้งแรกเลยนะคะคือ รูปที่ เอามือ เอาขวดตีหัวนะคะซึ่ง มือมีความคลับคล้ายแอนดรูมากๆเลยเราก็เลยแบบ สันนิษฐานว่า แอนดรูต้องเป็นคนทำแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้แรงจูงใจว่าเขาทำไปเพื่ออะไร เราได้มาสังเกตรูปแล้วนะคะ ซึ่ง เรามีจุดสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือ เนี่ยค่ะทุกคน ในใน กล้องไม่รู้จะเห็นไหมแต่คือเรา เห็นขน ตรงนี้ซึ่ง มันเป็นขนของ เสื้อ ที่ผู้หญิงคนนี้ใส่ ซึ่งมันเป็นสีเดียวกันเลย เราคิดว่า คนที่ทำร้าย พลอยเนี่ย น่าจะเป็นผู้หญิงคนนี้ น่าจะเป็นผู้หญิงค่ะ ที่ชื่อไม้ ที่เป็นคนทำร้าย โอเคค่ะ เราได้บทสรุปแล้ว เพราะฉะนั้น ปิดแฟ้มดำค่ะ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ สรุปแล้วเนี่ยในงานปาร์ตี้วันเกิดของคุณพลอย ใครคือคนร้ายตัวจริงกันแน่คะ
ค่ะคนร้ายตัวจริงนะคะก็คือคุณไม้นั่นเองค่ะเพราะว่าเรามีหลักฐานชิ้นหนึ่งนะคะก็คือบนปากขวดเหล้านะคะมีขนของเสื้อคุณไม้ติดอยู่นะคะซึ่งเป็นจุดเชื่อมโยงนะคะทำให้เรารู้ว่าคนร้ายคือคุณไม้นั่นเองค่ะ
และตอนนี้แฟ้มดำก็ได้ปิดลงแล้ว อี พี หน้าแฟ้มดำจะเปิดคดีอะไร ติดตามได้ตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
The brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. A million dreams for the world we're gonna make.